สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นงานชุดที่ 2 ของวันนี้นะคะ ที่จะ test นะคะ มาตัวแรกกันก่อนนะคะ ตัวแรกเป็นงานตัวยาวนะคะลำ8มิลนะคะ แบบไร้ปีกนะ ลูกค้าจะได้ยางไป 2 เส้นนะคะ แล้วก็สิ่งที่จะได้ก็คือลูก 8 มิลนะคะ 100 ลูกแบบนี้นะคะ แล้วก็ลูกดอก 1 ดอกค่ะ จะได้ไปแบบนี้เลย ส่วน 3 ตัวนี้นะคะจะเป็นงานตัวสั้นนะคะ ปีกแคบลำ8มิล roller ข้างนะคะ ตัวนี้พิเศษนะคะ ลูกค้าสั่งเพิ่มขาใส่ท่อนะคะ แล้วก็หูกวินนะคะ สายสะพายพร้อมหูกวินปลดเร็วทีนี้เดี๋ยววิจะ รอหูกวิน เราก็กดลงไปดึงขึ้นมาแบบนี้ เวลาเราจะใส่นะคะ ก็แค่กดลงไปเนี่ย เห็นไหมคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวเรามา test กันเลยนะคะ ตัวแรกของชุดที่ 2 นี้นะคะ อันนี้เป็นงานตัวยาวนะคะลำ8มิลแบบไม่มีปีกนะ แบบไร้ปีก เราก็ค้ำนะคะ ดึงยางเราจับสองมือแล้วก็ดึงเข้ามานะคะ ที่วิมา test ให้นะคะ ส่วนมากก็คือมา test ระบบให้นะคะ มา test สาธิตวิธีการยิง มา test ระบบ safe ระบบไกให้นะคะ การไปนำไปใช้หรือการไปใช้กันลูกค้าต้องไปใช้เองนะ ไป test ด้วยตัวเองนะคะ ไปยิงด้วยตัวเองนะ มือซ้ายกดไปทางขวา ลองไกปลด safe มือขวากดไปทางซ้ายนะคะ ค่ะ อันนี้มาตัวที่ 2 ขออนุญาตปลดนะคะ ปลดสายสะพายก่อนนะคะ ตัวที่ 2 นะคะ เป็นงานตัวสั้นนะคะ ปีกแคบนะ roller ข้างนะคะลำ8มิล เราก็ดึงยางนะ เข้าหาตัวเรา ลำ8มิลนะคะ ใช้ลูก8มิล ใส่ลงไป ถ้าเขาไม่ลงก็ต้องหาอะไรเขี่ยนะ ให้เขาลงก่อน safe นะคะ มือซ้ายกดไปทางขวา ลองไกปลด safe มือขวากดไปทางซ้ายนะคะ ค่ะ ตัวนี้เป็นงานตัวที่ 3 นะคะ เป็นงานตัวสั้น ปีกแคบลำ8มิลเหมือนกัน ค้ำดึงยางเข้าหาตัวเรา ลำ8มิลนะคะ ใช้ลูก8มิลใส่ลงไป ถ้าเขาไม่ลงนะ เราต้องหาอะไรนะคะ เขี่ย ลน เขี่ยให้ลูกเขาลงนะคะ safe นะ มือซ้ายกดไปทางขวา ลองไกปลด safe มือขวากดไปทางซ้ายนะคะ ค่ะ มาตัวสุดท้ายตัวที่ 4 นะ ตัวสั้นปีกแคบลำ8 มิลเหมือนกันนะคะ แล้วก็ค้ำเนาะดึงยางเข้าหาตัวเรา ลำ8 มิลนะคะ ใช้ลูก 8 มิลนะคะ ที่วิมา test ให้ทุกวันนี้คือ test ระบบ test การใช้งานนะคะ ให้ลูกค้าดูก่อนนะ การนำไปใช้ลูกค้าก็ต้องไปใช้เองนะ safe มือซ้ายกดทางขวา ลงกายปลด safe มือขวากดไปทางซ้ายนะคะ